ครูจัดโปรนี้จากคำถามครูจัดโปรนี้จากคำถามค่ะจากคำถามของคนเยอะมากแล้วครูตั้งใจจะไลฟ์ ครูตั้งใจจะไลฟ์เรื่องโปรที่ครูจัดแล้วพี่เข็มก็มาการันตีครูขนลุกเลยครูยังเขียนให้พี่เข็มดูใต้ไลฟ์พี่เข็มเลยนะคะว่าครูจะไลฟ์ต่อเลยนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นโรคไตหรือคนที่เป็นโรคต่างๆอะค่ะไม่จำเป็นเฉพาะโรคไตนะคะคนที่เป็นโรคต่างๆ1กลิ่นตัวจะแรง2จะมีอาการคัน เพราะอะไรเพราะคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะการขับของเสียเอ่ยการที่ลำไส้ใหญ่การที่เผาผลาญอะไรเงี้ยมันจะยากกว่าคนปกติเพราะฉะนั้นพอมันยากปุ๊บมันหาทางออกไม่ได้ไงเนาะพี่เข็มเนาะมันก็จะออกทางรูขุมขนแต่คนเป็นโรคไตอ่ะมันเอาออกไม่ได้เพราะคนเป็นโรคไตกินน้ำได้น้อย พอกินน้ำได้น้อยหนึ่งมันออกไม่ได้มันก็มาคันยุบยิบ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 แล้วกลิ่นตัวแรง ครูผ่านมาก่อนค่ะครูเป็นคนที่เคยที่แบบเอาแบบตรงๆเลยนะ เป็น10 วันนะคะไม่ถ่ายอ่ะเมื่อก่อนอ่ะครูเป็นคนธาตุหนักมากถึงมากที่สุด แล้วครูเป็นคนกลิ่นตัวแรงครูกล้าพูดเลย เพราะหมอบอกว่าครูน่ะฮอร์โมนผู้ชายเยอะมากนะคะครูลูกสาวครูก็ยังได้ฮอร์โมนครูนะคะเป็นฮอร์โมนผู้ชายแล้วบวกกับเราอ่ะไม่ถ่ายอ่ะ10 วันอ่ะมันจะไปออกทางไหนล่ะคะขี้ก็ขึ้นสมองขี้ก็ขึ้นมาออกอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยครูพูดไม่พอเนาะอุจจาระนะมันก็แบบขึ้นสมองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้ไหมว่ากลิ่นตัวเราแรงเพราะอย่างนี้ เพราะ1เรากินน้ำน้อย2เราไม่ถ่าย3เราเป็นโรคไม่รู้อะโรคอะไรไม่รู้ความดันเบาหวานไขมัน นู่นนี่นั่นสารพัดโรค ปวดท้องประจำเดือนปวดไมเกรนพวกนี้เกี่ยวหมดนะคะพวกที่เป็นโรคพวกนี้มีกลิ่นตัว นี่เรื่องจริงเลยนะคะศึกษาแล้วนะคะทางการแพทย์บอกว่าพวกนี้จะมีกลิ่นตัว เพราะว่ามันจะพยายามขับออกทางรูขุมขนอะไรที่เป็นรูมันจะขับออก แล้วพวกนี้จะขับออกได้ยากพวกที่มีโรคต่างๆเหล่านี้จะขับออกได้ยากกว่าคนปกติ เพราะฉะนั้นนะคะพี่เข็มมาพูดเรื่องนี้ว่า คนที่เป็นนะคะเป็นคนที่พี่เข็มพูดให้ฟังในไลฟ์อะนะว่าเขาคันมากเสร็จแล้วพอเขาใช้ของเราอะค่ะ ครูบอกแล้วคำว่ากระทุ้งก็คือมันจะพยายามเอาออกอะค่ะใช้ตอนแรกจะคันยิ่งคันหนักไปใหญ่เลยกลัวอะไรคะคันก็ทาแป้งเย็นคันก็ทาคาลามายคันก็เกาแต่ไม่ต้องเกาแรงอะคันก็เกาไปแต่ต้องทน ถ้าวันนี้ไม่ถอนรากถอนโคนมันจะอยู่กับคุณน่ะตลอดชีวิต คุณอาจจะต้องคันไปตลอดชีวิตลองนึกภาพเสี่ยงคันสัก7 วันอันนี้ให้มากสุดแล้วนะส่วนใหญ่จะคันไม่เกิน3 วัน คุณลองนึกภาพนะคะ ลองเสี่ยงคันสัก 5-7 วัน เพื่ออนาคตที่ไม่ต้องคันนะคะ เอาไหม หรือ โอ๊ยคันทนไม่ได้ โอ๊ยเลิกใช้แล้วนะ สินค้ามึงมันไม่ดีเลย กูคัน กูเลิกแล้ว 350 โยนทิ้งเฟี้ยว เพราะว่ามันถูกไง ก็รู้ละค่ะ คันไปตลอดชีวิตซะ เพราะไปรักษายังไงก็ไม่หายหรอก ไม่มีความอดทน ถอนมันออกเลย ถอนรากถอนโคนมันทิ้งเลย มันจะพยายามกระตุกออก คุณคิดว่าของในร่างกายอ่ะ ถ้ามันไม่ออกทางรูขุมขนอ่ะ มันจะไปออกทางไหนคะ พุ่งออกทางหู ฟูเหรอคะ หรือออกทางปาก ฟูฟูเดินไปทางไหนอ่ะ พุ่งกระฉูดแบบนี้เหรอคะ หรือออกทางตา ออกทางจมูก อย่างเงี้ยเหรอคะ ไม่ใช่ มันไม่พุ่งได้แบบนั้น มันไม่พุ่งได้แบบนั้น มันจึงมาออกทางรูขุมขน มันจึงผลักออกทางรูขุมขน บางคนดีหน่อยนะคะ กินชาเข้าไปแล้วก็อาเจียนออก นั่นน่ะดี มันออกทางปาก ปลืดปลืดออกแบบเนี้ยดีนะคะ ให้มันออกไปเลย ทำไมบางคนอาหารเป็นพิษ อ่ะกุ๊กเนาะ กุ๊กกับคุณนบนะคะ คู่รักหมื่นล้านนะคะ กุ๊กเคยท้องเสียถึงขั้นจะต้องหามส่งโรงพยาบาล ทั้งอาเจียนทั้ง โอ้โห หนักมาก บิดบิดบิด เพราะว่าอาหารเป็นพิษ เขากินอาหารมาแล้วอาหารเป็นพิษ บิดจนคลานเอาอะค่ะ คลานแล้วแบบ คลานออกมาหาพี่นบซึ่งเป็นสามีอะนะ แล้วก็บอกพี่นบว่าบาเขาไปโรงพยาบาลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่พี่นบอะค่ะ เชื่อมั่นในสินค้าพอเห็นเมียถึงขนาดนั้นนะคะ แทนที่จะรีบหิ้วปีกเมียไปโรงพยาบาลไม่ค่ะ พี่นบไปชงชาอย่างเข้มข้นเลยค่ะ2 ซองเลย อัดร้อนๆ <laughs> อัดร้อนๆนะคะนะ ให้เมียกินเลย เพราะว่าตอนนั้นเมียก็ไม่ได้มีความเชื่อเนาะ อันนี้กุ๊กเขาเล่าให้ฟังนะ เมียก็ไม่ได้มีความเชื่อเรื่อง